ที่จังหวัดเลยนะคะ เป็น พญานาคที่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็อยู่ใน บริเวณใจกลางเมือง เป็นแบบพื้นที่สีเขียวของจังหวัดนะคะ ริมน้ำก็จะเป็น ที่เป็นเหมือนแบบตลาดสำหรับทานอาหารกันตอนเย็น แล้วก็ ที่ด้านนู้นตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น ข้างในจะเป็นสวนหย่อมขนาดใหญ่ให้คนเข้าไปออกกำลังกายได้ แล้วก็จะมีเป็นให้คนมาปั่นเห็นไหมคะ ปั่นเขาเรียกจักรยานน้ำอะค่ะ วิวสวยนะ